สวัสดีครับ วันนี้รายการ TheFounderX เรานะฮะจะมาเชิญชวนพวกเรามางาน webinar ซึ่งเป็นครั้งแรกของ TheFounderX เราเลือกเนื้อหานะฮะที่ จะช่วยในการ transform องค์กรด้วยเทคโนโลยี ซึ่งเทคโนโลยีที่เวลาเราพูดถึงเวลาจะ transform องค์กร ทุกคนจะคิดถึงระบบ ERP ก่อน ทั้ง Founder เอง ซี อี โอ เองพอคิดว่าจะใช้ ERP แบบไหน สิ่งที่ตามมาคือ license มันมีกี่แบบ จ่ายแบบไหนบ้างในปัจจุบัน วิธีการลงทุนมันจะแตกต่างกันยังไงบ้าง เป็นสิ่งหนึ่งที่ในองค์กรจะมาถกเถียงกันเลือกแบบไหนดีแบบไหนยังไงแบบไหนจะช่วยองค์กรได้ดียิ่งขึ้น เราก็เลยเลือกใช้ระบบซอฟต์แวร์ license ERP ที่คนนิยมมากที่สุดนะอันดับหนึ่งเลยก็คือ SAP นะฮะแล้วมาเจาะลึกกันว่า license ของ SAP นั้นมีกี่แบบแบบไหนบ้าง และพัฒนาการของ license เนี่ยเป็นยังไงในงาน webinar นี้นะฮะคุณนกครับ
ค่ะ
งานนี้มีไฮไลท์และมี agenda ยังไงบ้าง
เรานะคะจะมีจัดงานวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ไฮไลท์ของเรานะคะ TheFounderX ค่ะ เราได้เชิญนะคะ SAP Partner ระดับ Platinum Level มา ซึ่งเป็น Partner ระดับสูงสุดของ SAP
แพลตินัมเลยอืม
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็น SAP Partner of the Year ที่ได้รับรางวัลถึง สี่ ปีซ้อนค่ะ จากบริษัท
อืม
Netizen
Netizen เลย
ใช่ค่ะ ผู้บรรยายจะเป็นใครไม่ได้ เพราะเราได้เรียนเชิญ ซี อี โอ ค่ะ คุณเสรีสาธุกิจชัย มาเป็นผู้บรรยายในงานนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
โอ้โหอันนี้คืองานนี้นี่คือเราเชิญ ซี อี โอ มาให้และเจาะลึกด้วยตัวท่านเองเลย
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าท่านที่ฟังอยู่น่าจะเป็นระดับ C level กันทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะในงานนี้
ครับ
นอกเหนือไปกว่านั้นนะคะ เรายังได้มี partner หลักนะคะ ที่จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการหลักให้เราด้วยนะคะ จากคุณธีรกิติธีรพรชัยค่ะ จาก Green World Media ค่ะ
อืมซึ่งเป็น partner หลักกับ TheFounderX เรานะฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็จะมาช่วยกันล้วงลับเจาะลึกและสกู๊ปในงานนี้ด้วยกันค่ะ
แล้วยังมี guest ใครอีกไหมคุณนก
guest อีกท่านหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะ เขาจะมาบอกวิธีการและแนวคิดค่ะ แล้วก็เอ๊ะทำไมเขาถึงกล้าตัดสินใจลงทุนในการที่จะนำตัวซอฟต์แวร์ ERP ที่เป็น RISE Model ซึ่งเป็น license แบบใหม่มาใช้กับองค์กรในการ transform องค์กรของเขาค่ะ
มี guest ที่จะมาช่วยแชร์ประสบการณ์
ใช่ค่ะ
นะงานนี้เราชื่องานว่า
Rise with SAP ERP by Netizen ค่ะ
อย่าลืมลงทะเบียนกันนะครับ งานนี้ Exclusive สุดๆ ใช่ไหมคุณนก
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีจำกัดแค่ หนึ่งร้อย สิทธิ์เท่านั้นนะคะ
พบกันนะครับในงาน
ค่ะ
webinar ของ The Founder
กับ The Founder X
X ล้วงลับ
เจาะลึกและ
และ Scoop
Scoop